กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และภาคีเครือข่ายภาคเอกชนจัดงาน ธงเขียวราคาประหยัด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ตลาดสินค้าการเกษตรสหกรณ์นิคมพนม จำกัด เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ได้เข้าถึงปัจจัยการผลิตคุณภาพสูงในราคาที่เป็นธรรม ลดภาระต้นทุนและยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร โครงการธงเขียวราคาประหยัด มุ่งเน้นลดราคาค่าใช้จ่ายของเกษตรกร โดยเฉพาะปัจจัยการผลิตที่สำคัญอย่างปุ๋ยและเคมีเกษตร ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของกระทรวงพาณิชย์ ในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี 6 สูตรหลัก ลดราคาสูงสุดถึง 200 บาทต่อกระสอบ พร้อมแจกคูปองส่วนลดซื้อสารเคมีเกษตร หวังเสริมความแข็งแกร่งให้เกษตรกรภาคใต้ มีกำไรจากการเพาะปลูก
มีปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกทุเรียน
ตั้งแต่ เริ่มต้น นะฮะ
แล้วก็
มีอะไรอีก
สวนยาง
ยาง
ครับผม
หมายถึงว่าวิธีการปลูกเนี่ยยากไหมหรือว่าอะไรไหม
ปลูกเองปลูกเอง
ปลูกเอง
ครับผมปลูกเอง มีพรรคพวกแล้วก็เราก็ร่วมช่วยกัน
แล้วมีการรวมกลุ่มมีการรวมกลุ่มอะไรกันไหม
คนในหมู่บ้าน ใช่ใช่ครับผม
ไม่มี แล้วจากผลผลิตอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ผลผลิตก็ดีครับ ได้ เยอะ บ้านเราดินมันดีครับ แต่ก็เสริมด้วยการใส่ปุ๋ย
แล้ว ภาครัฐเข้า มาสนับสนุนเนี่ยดีใจไหม ตอบเลยพูดเลยพูดเลย
ดีใจมากครับดีใจมากที่จัดงานแบบนี้
ก็อยากขอบคุณภาครัฐหน่อย
ขอบคุณทุกๆบริษัทที่มาร่วม
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
จัด ครับผม ครับผม
พูดเลยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับขอบคุณมากมากครับ
ที่นำปุ๋ยนำยามาลดราคาพูดเลย
ที่รับปุ๋ยรับยามาให้กับเกษตรกร ครับผม
คุณลุงเป็นไงบ้างครับที่ไร่ผลผลิตดีไหมฮะ
ก็พอจะได้ครับพออยู่ได้ครับ
เดินไปอีกเดินขึ้นหน้าอีก ผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ก็พออยู่ได้ครับ
แล้วมีภาครัฐมาสนับสนุนนี่ดีไหม
ใช่ครับมีครับ
ยังพอลดค่าใช้จ่ายได้ใช่ไหม
ครับ
พูดเลยยังพอลดค่าใช้จ่ายได้อะไรได้
ครับก็พอลดค่าใช้จ่ายบ้างครับ ทางรัฐบาลช่วยครับ
มีกี่ไร่ที่ไร่มีกี่ไร่
ก็ประมาณ70 ไร่ครับ
70 ไร่
ครับ
โอ้ยไม่ใช่เกษตรกรธรรมดาแล้วอย่างนี้ก็เป็นเถ้าแก่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับลูกหลายคนครับ
อะไรนะคุณลุงอะไรนะ
ลูกหลายคน
ลูกหลายคน
หลาน
ขยันเนี่ย
ลูก
ขยันทำไร่หรือขยันทำลูก
ทั้งสองอย่างเลยครับ
เรา
โครงการอย่างนี้ดีไหมคะคุณลุง
ฮะ
โครงการนี้ดีไหมคะ
ดีครับโครงการนี้อยากให้มีทุกปีครับ ครับ
อยากให้มีอีกไหมคะ
อยากให้มีทุกปีครับ
ทุกปีอะไรจังหวัดอื่นก็ขอทุกเดือนเลย
<laughs>
อย่าลืมนะคะ